โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Solo Leveling Arise หรือว่าเกม Solo Leveling Mobile นั่นเอง และก็ตัวเกมนี้เนี่ยมีแผนจะเปิด Soft Launch หรือว่าเปิด Open Beta แบบไม่เป็นทางการเนี่ยนะครับในโซนประเทศไทยแล้วก็ประเทศแคนาดาแค่ 2 ประเทศเท่านั้นในวันที่ 21 มีนาคมนี้ ก็คือเหลือเวลาอีก 1 วันเท่านั้นเองตัวเกมก็จะเปิดให้บริการแล้วนั่นเอง แต่ขอย้ำว่าตัวเกมเนี่ยจะเติมเงินได้นะครับ จะทำอะไรได้ทุกอย่างเป็น Open Beta เลย แต่อาจจะมีบั๊กหรือว่าอะไรบ้าง เพราะว่ามันยังไม่ได้เปิด อย่างเป็นทางการ เปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยในเดือนพฤษภาคมทั่วโลกเลยนะ แต่ว่าแค่ไทยกับแคนาดาได้ Open Beta ก่อนนั่นเอง เติมเงินได้แล้ว แล้วก็คราวนี้พอผมหาข้อมูลนู่นนี่นั่นเนี่ยเผอิญว่าผมไปเจอเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกเจ้าหนึ่งที่ปล่อยข้อมูลหลุดเกี่ยวกับตัวเกม Black Clover ก็คือคุณคาคุ Black Clover Mobile นั่นเอง เจ้านี้เขาเป็นเจ้าที่ขุดในส่วนตัวของโค้ดเกมแล้วก็เอามาปล่อย leak หลุดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเป็นข้อมูลหลุดจากเกมนั่นแหละ แล้วคราวนี้ ผมไปเห็นเขาปล่อย spoil ข้อมูลของ Jump Ensemble แล้วเผอิญมี Solo Leveling ด้วย แล้วข้อมูลหลุดของเขาคือแม่งทุกอย่างเลย เหมือนอารมณ์ประมาณตอนแรกอะตัวเกมเปิด ข้อมูลใช่ไหมในตอนเช้าใช่ไหมครับว่าตัวเกมมีอะไรบ้าง แล้วคราวนี้ คนนี้เขาปล่อยข้อมูลทุกอย่างเลย ตัวละครอัพ status ยังไง อาวุธมีกี่เกรด มีระดับ SR ระดับ SSR มีเปิดกาชาการันตีกี่การันตี แม่งมีการอัพตัวละคร มีการอะไรคือแบบมึงทุกอย่างแล้ว gameplay ก็มีล่าสุดมีการ มี gameplay ของตัว PlayStation ด้วย คือแม่งทุกอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าประมาณ 14 ชั่วโมงก่อนเนี่ยเขาปล่อยข้อมูลหลุดอะไรแล้วกี่อย่างบ้างแล้วคือเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมเลยนะครับ คือแม่งรู้ทุกอย่างแล้วอะนะหลักๆนะครับ ถามว่ามัน pay to win ไหมก็เปิดกาชาเอาตัวละครกับอาวุธอะก็ระดับหนึ่งแล้วกัน <laughs> นะถ้ามันสามารถฟาร์มหาอาวุธได้ก็แล้วไปนะครับ อันนี้เป็นการ spoil เนาะของ 2 ตัวละครนะยูโน่พูดแล้วก็โนเอลล่างพูดน้ำอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ครับ spoil เมื่อประมาณ 1 ชั่วโมงก่อน มีอะไรบ้าง SungJinwoo นะครับแล้วก็สังเกตว่าแต่ละตัวละครเนี่ยเขาจะมีคลาสของเขานะนักเวทไฟธาตุน้ำสังเกตมันจะมีธาตุไฟธาตุน้ำธาตุแสงใช่ไหมแล้วก็ตัวละครจะมีเกรดระดับ SR ระดับ SR ระดับ SR ใช่ไหมสังเกตว่าแต่ละตัวละครเนี่ยไม่ใช่แค่ SungJinwoo ใส่อาวุธได้นะตัวละครแม่งก็ใส่อาวุธได้ ตัวเนี้ยใส่ระดับ SR ระดับ SR ระดับ SR ใช่ไหมเป็นคาถานะแล้วก็ SungJinwoo เนี่ยใช้เป็นมีดระดับ SR และเขาลง dungeon level 15สังเกตเหมือนมันจะมี status ธาตุลม เราต้องเอา status แบบไหนนะเราต้องใส่ barrier เข้าไปเพราะมันมีพิษอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะบอกทุกอย่างเลย สังเกตว่ามีในส่วนตัวของค่า status ด้วยค่าพลังเนี่ยประมาณ 9,500 ประมาณนี้เห็นไหมตัวนี้ครับเป็นการจัดในส่วนตัวของ ตัวละครนะฮะสังเกตว่าโหมดเนี้ยคือโหมดเนื้อเรื่อง ใช่ไหมที่เราจะลงกับ SungJinwoo โหมดเนี้ยคือ Hunter Mode ที่จะลงเฉพาะตัวละคร Hunter เท่านั้น แล้วก็ค่าพลังเนี่ย 10,000 เห็นไหมค่าพลังด่านคือ 5,000 ใช่ไหมค่าพลังทีมเราอยู่ข้างบนนะค่าพลังด่านอยู่ข้างล่างเราเจอกับใครนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยเราเจอกับไอ้ตัวนี้ งูน้ำนะครับซึ่งมันเป็นธาตุอะไรเราสามารถดูได้เลยเห็นไหม มีทุกอย่างบอกหมดเลยนะครับประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมี2โหมดซึ่งจะเป็นโหมดตัวละครที่เราเล่นด้วยพลัง 18,000 เห็นไหมเจออีกด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งที่ลงได้เฉพาะ Hunter อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูต่อครับ อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นการอัพ status ของตัวละครสังเกตครับมีตัวของ skill 1 skill 2นะครับแล้วก็เป็นตัวของการใช้ skill ที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นการ counter attack skill อะนะครับมันแบบอาจจะเป็นการหลบหลีกหรือว่าเป็นการ dodge หลบหรือว่า counter อย่างเงี้ยก็จะสามารถใช้ skill นี้ต่อได้แล้วก็จะมีในส่วนตัวของการอัพ status สังเกตค่าพลังของเราเนี่ย 7,400 ใช่ไหมพลังชีวิตเนี่ย 2,200 ใช่ไหมพลังโจมตี 1,600 พลังป้องกัน 1,200 ใช่ไหมมีอาวุธที่ใส่ 1 ชิ้นนะครับระดับ SR แถมยังใส่ได้อีกชิ้นหนึ่งแล้วตัวนี้คือกิมมัวพวก skill อีกประเภทหนึ่งยังไม่ปลดล็อกและเราใส่ได้3เซต ใส่ได้3เซต1 2 3 แถมเลเวลครับ 17/75 ดูทรงแล้วกูบอกเลยมึงมีเติมยำนา EXP แน่นอน <laughs> Pay to win ต้องมาพี่แบบแพ็กเกจ 3,500 บาทอะนะครับ น้ำยา EXP ขั้นสูง 100 ชิ้น อัพให้เต็มเลเวล75 ไปเลยพี่ชายผมว่าต้องมีอะนะครับดูแล้วเพราะมันเป็นแบบมีการอัพเลเวลอะนะครับแสดงว่าต้องมีการปลดล็อกคลาสของเขาด้วยนั่นเองนะครับการอัพ status ครับ มีด้วยน่าจะมีการ re status ด้วยอีกทีหนึ่งถ้าเราอัพ1เลเวลเราจะได้5 status เหมือนใน มังฮาวาเลยประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ ไอเทมระดับ SSR เป็นแหวนนะ สังเกตว่ามีหลายไอเทมนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะมีอาวุธมีแหวนมีไอเทมอื่นๆที่เราสามารถใช้ได้ไอตัวเนี้ยสังเกต 11/11 เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะดูจากตัวเนี้ยที่เป็นรูปค้อนเนี่ยผมคิดว่าไอเทมชิ้นนี้อาจจะตีบวกได้สูงสุด 11 ครั้งถ้าแตกเกิน 11 ครั้งไอเทมก็จะหายมันจะคล้ายๆกับเกม MMORPG บางเกมเลยเพราะว่าเกม Solo Leveling Arise เนี่ยเป็นเกม Action RPG ใช่ไหมความเป็น RPG อ่ะคือการฟาร์มหาของอัปเกรดไอเทมแล้วประเภทที่เป็น MMORPG อ่ะคือมันจะมีการตีบวกของจำกัดครั้ง อันนี้ตีบวกเกิน 11 ครั้งของหายกูดูทรงแล้ว <laughs> ประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเปิดกาชาหาไอเทมตีบวกครับหรือไม่มันอาจจะมีในส่วนตัวของ dungeon ฟาร์มอาวุธเพราะว่าเหมือน spoil มานะตัวเกมสามารถหาไอเทมได้จากใน dungeon อีกอันนึงครับ Pay to Win ไหมไม่รู้ครับเปิดกาชานะครับชแวจองอินนะครับ Hero Card SSR นะถ้าเป็น ในการ์ตูนก็เป็น Hunter Rank S ใช่ไหมการันตีที่ 80 ครั้ง มีเพชร 2 แบบเพชรขาว เป็นเพชรที่ฟาร์มหาได้จากในเกมแน่นอนเพชรชมพูเติมเงินอ่ะกูดูทรงแล้วนะครับมันต้องมีเพชรเติมกับเพชรหาได้จากเกมสังเกตมีตู้ rate 2ตู้ในตอนเปิดเกมระยะเวลาเนี่ย 278 วันน่ะกูเหลือเชื่อนะครับ ใช่ปะวะ ไม่แน่ใจนะครับเนี่ยสังเกตว่าจะมีของชแวจองอินใช่ไหมแล้วก็หัวหน้ากิลไอตัวของแบ็คโฮนะครับตัวนี้ นี่ 2 ตัวละครระดับ SSR นะครับ ประมาณนี้มีกาชาตัวละคร กาชาอาวุธ และถ้าตามที่เปิดเผยมาในตัวของงานที่เขาจัดเป็นตัวของตัวงานเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีกาชาเงาด้วยอีกทีหนึ่งนะครับก็เอาเรื่องอยู่ อาจจะเป็นกาชาเงา หรืออาจจะเป็นตัวละครเงาที่เราสามารถสกัดเงาจาก monster ได้ก็ได้นะอาจจะไม่มีกาชาเงาก็ได้นะครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะ น้องฮิว rank B แล้วก็อันนี้ rank B เหมือนกันแล้วก็ตัวนี้สังเกตครับ เป็นปุ่มอนาล็อกของตัวพวก PlayStation หรือว่าอะไร ผมจะให้ดูตัวนี้มี mana มี SP มี Level ใช่ไหมอันนี้คือเลือดบอส สังเกตว่าบอสเนี่ยเหมือนจะมีกันธาตุน้ำอันเนี้ยเป็นตัวของธาตุมืดเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีแบบแพ้ทางธาตุไหนหรือว่ากันธาตุไหนได้หรือเปล่านะ อย่างที่บอกแล้วก็อันนี้นะครับเป็นโหมด Hunter Mode แน่เลย เพราะว่าไม่ได้เล่น SungJinwoo นะครับเล่นเป็นตัวละครตัวอื่นสามารถกดสลับสับเปลี่ยนตัวละครได้มี combo ข้างซ้ายมือ แล้วก็ skill มี cooldown มี mana ใช้มั่วไม่ได้นะ mana หมดนะครับ อันนี้เป็นตัวของ gameplay หลักๆ แล้วคราวนี้ครับ ตัวละครระดับ SSR ตัวร้ายของเรา มีเปิดกาชานะครับ มีใส่อาวุธคือพูดง่ายๆคือตัวละครแม่งเหมือน SungJinwoo เลยนะครับ น่าจะมีอัพ status ด้วยซ้ำนะครับ มีเลเวล 16/16 มีการอัพดาวมา ตัวซ้ำบวกดาวอะเอาเรื่องปะล่ะเพื่อนนะ pay to win หรือเปล่าไม่รู้อ่ะมีบวกดาวครับ มีบวกดาวมี status มีอาวุธเหมือน SungJinwoo แต่ว่าใส่ได้ไม่หลากหลายเท่า ระดับ SSR ธาตุลมนะครับ มีธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุแสงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดู SungJinwoo แป๊บหนึ่งนะ มันมีอัพดาวว่าตัวมัน SungJinwoo ไม่มีอัพดาวตัวเก่งสุดในเกมแล้วอ่ะมีอัพดาวก็เกินไปเนาะไม่มีอัพดาวนะ แต่ว่า hunter ตัวอื่นมีอัพดาวนะมีอัพดาวนะ hunter ตัวอื่นอ่ะ ตัวนี้เป็นระดับ SSR เหมือนกัน เฮ้ย แต่ว่าน้องเป็น hunter แค่ rank A เองไม่ใช่เหรอวะ แต่ว่าเป็นตัวละครระดับ SSR นะ โอ้โห เอาเรื่องครับแล้วก็เพชรตัวนี้ไง ที่เป็นอีกเพชรหนึ่งนะครับอัพอ๋อ แสดงว่าเพชรชมพูเนี่ยน่าจะสามารถได้ตัวละครมาสามารถรับได้ แสดงว่าเพชรชมพูเป็นเพชรฟาร์มได้จากในเกม พูดใหม่ ตบปากใหม่ เพชรชมพูฟาร์มได้ในเกม เพชรขาวเพชรเติมประมาณนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกมันจะมีหลาย ๆ เกมที่ได้ตัวละครมาปุ๊บเนี่ยเราจะกดรับตัวของเพชรฟรีได้ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกัน และสังเกตครับตัวละครของน้องเป็นสายระดับ SSR ธาตุมืด อาวุธเป็นธาตุมืด ไอ้เหี้ยอาวุธอัพดาวได้กูเหลือเชื่อ pay to win หรือเปล่าเพื่อนอ่ะ ถามจริงอ่ะ มาพลังเคแบงต้องมาแล้วป่ะนะครับ มีอัพดาวด้วยอาวุธแต่ละชิ้นนะครับ เผลอๆแม่งตีบวกต่อได้ด้วยนะครับเนี่ย น้องเป็นตัวระดับ SSR ซึ่งเป็นฮีโร่ rank A เหมือนกันปะอาวุธก็เป็นธาตุไฟเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถตีบวกอัพดาวได้ไม่แน่ใจว่าตัวละครธาตุนั้นต้องใส่เฉพาะอาวุธธาตุนั้นหรือเปล่าด้วยนะครับเนี่ยตัวละครธาตุน้ำ rank SR เป็นลูกศิษย์ของ SungJinwoo ใส่อุปกรณ์นะครับเป็นมีดนะระดับ SR ธาตุน้ำเหมือนกันแสดงว่าน่าจะสามารถใส่เฉพาะไอเทมของตนเองได้ประมาณนั้นอันนี้เป็น tutorial นะครับนู่นนี่นั่นคือแม่งหลุดทุกอย่างแล้วอะตอนนี้หลุดทุกอย่างเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันนะครับมีหลากหลายโหมดมากนะโหมดเนี้ยนะครับต้องใช้กุญแจในการเล่นมีโหมดนี้โหมดนี้โหมดนี้เห็นไหม โหมดนี้ก็ต้องใช้กุญแจในการเล่นเหมือนกันนะครับสังเกตแต่ละโหมดเนี่ยใช้กุญแจในการเล่นแสดงว่าโหมดพวกนี้คือจำกัด 1 วันเล่นได้ 3 ครั้ง ถ้าเราอยากเล่นต่ออาจจะต้องเติมซื้อกุญแจเล่น อันนี้โหมด เนื้อเรื่องนอกนั้นก็จะเป็นโหมดประปรายอันไปนะครับประมาณนี้ยังติดล็อกอยู่นะประมาณนี้นะ เอาเรื่องครับเอาเรื่องนี่ครับ dungeon ฟาร์มอาวุธ ก็ไปว่าเขา pay to win เกินไปแต่สังเกตนะจะมีแค่พวกอุปกรณ์สวมใส่สังเกตว่าอาวุธอ่ะ จะเปิดกาชาเว้ยแต่ว่าอันเนี้ยสังเกต dungeon ตัวเนี้ยdrop รองเท้า drop ถุงมือ dungeon เนี้ย drop หมวก drop เกราะใช่ไหมสังเกตว่าจะมีประมาณเนี้ย แล้วก็อันเนี้ยเป็น step ในการเล่นติด 100% คุณได้กี่ดาวผมคิดว่าถ้ามันมีถ้วยรางวัลน่าจะมีรางวัล เรียกได้ว่าอะไรรางวัลผ่านด่านครบดาวอ่ะถ้าเป็นเกมอื่นๆก็แบบครบ3ดาวได้ของอะไรประมาณนี้น่าจะมีนะ อันนี้นะครับเป็นการลง dungeon ได้ rank A ใช่ไหมนะครับผ่าน3ดาวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีถ้วยรางวัล3ดาวนะครับแล้วก็ได้ของไปตามนี้สังเกตว่าไอ้ที่เป็นตัวเนี้ยสีฟ้าๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นรางวัลผ่านด่าน3ดาวประมาณนี้นะ นะครับ อันนี้ก็เป็นกาชาของเขาเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับนี่เป็น SungJinwoo มาแล้วก็อันนี้เป็นด่านเนื้อเรื่องที่แบบน่าจะกดเล่นด่านแล้วก็ได้เพชรสีชมพูเนี่ยน่าจะเป็นเพชรฟรีนะแล้วก็อันนี้กาชาอย่างที่บอกครับสังเกตไหมกาชามันได้อาวุธหมดเลยแสดงว่าไอเทมที่ฟาร์มได้เนี่ยคือประเภทชุดเกราะไม่ว่าจะเป็นถุงมือรองเท้าเกราะตัวหรือว่าหมวกอย่างเงี้ยนะครับไอเปิดกาชาเนี่ยที่เป็นอาวุธหมดเลยนะครับเห็นไหมมีตัวละครนะครับแล้วก็ตัวละครประมาณนี้นะแล้วก็ตัวนี้คือ gameplay ครับ แป๊บหนึ่งนะปรับภาพให้ก่อนโอเค อันนี้คือ gameplay เลยนะครับ สังเกตว่า gameplay เนี้ยเล่นในตัวของ Analog น่าจะเป็น PlayStation ด้วย gameplay จริงๆคือผมงงพี่แกไปเอาข้อมูลหลุดขนาดนี้มาจากไหนคือไอ้เหี้ยมึงหลุดแบบหลุดทุกอย่างเลยป้าวะ เนี่ยมีสถานะสังเกตว่าสถานะตัวเนี้ยที่เป็นรูปเกราะแล้วก็ลดลงเนี่ยคือบอสติดสถานะ ลดเกราะนอกนั้นเนี่ยน่าจะเป็นสถานะแบบว่าทั้ง buff บอสแล้วก็ debuff บอสนะผมคิดว่า ประมาณนี้นะครับเนี่ยคือข้อมูล gameplay ยังมี gameplay อื่นๆพอด้วยนะเนี่ยนะครับเนี่ย 2025 ครับตัวของ Solo Leveling จะเล่นใน PlayStation ได้ประมาณนั้น แล้วก็ตัวนี้เป็นกาชาเหมือนกันสังเกตกาชาคือมีแต่อาวุธเลยสรุปเลยนะครับอยากได้อาวุธเทพเปิดกาชาแต่ว่าไอเทมชิ้นอื่นนะครับก็ไปฟาร์มหาเอาได้อันนี้คือตัวของ หน้า interface ตอนแบบเป็นพวก login ใช่ไหมเป็นตลาดเป็นอัปเกรดตัวละครอันนี้เปิดกาชาได้เลยอันนี้รางวัลสำเร็จใช่ไหมเป็นถ้วยเนี่ยอันนี้คือน่าจะ logout หรือเปล่าไม่แน่จะอ่าน logout ตรงนี้นะครับเป็นกระเป๋าเป็นบัตรสิทธิพิเศษเป็น dungeon เนื้อเรื่องมีเลเวลตัวละครของเราโชว์ด้วยนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ต่อไปเนี่ย อย่างที่บอกผมว่าไอเทมที่สามารถฟาร์มหาได้ในเกมนี้การันตีเลยถ้ามา4ชิ้นแบบนี้เหมือน Black Clover เลย Black Clover ก็มี4ชิ้นใช่ไหม Solo Leveling ก็มี4ชิ้นก็คือเป็นหมวกใช่ไหมชุดเกราะถุงมือรองเท้าไอเซต4เซตพวกเนี้ยมี status เหมือน Black Clover เป๊ะเลยใส่ครบ2ชิ้นได้ status ตัวนี้ใส่ครบ4ชิ้นได้ status ตัวนี้แม่งเป็นเซตไอเทมเป๊ะเลยแสดงว่าไอเทมพวกเนี้ยฟาร์มหาได้แต่อาวุธเนี่ยเปิดกาชาเท่านั้นดูทรงแล้วไม่งั้นคนไม่เปิดไงอันนี้เป็นในส่วนตัวของการใส่ skill นะครับ ประมาณนี้นะมี skill แล้วก็สามารถใส่ rune ใน skill นั้นๆได้ด้วยอย่างที่บอกนะว่าตัว rune เนี่ยจะทำให้ mechanic การใช้ skill เนี่ยเปลี่ยนไปก็คือผมพาเพื่อนๆไปดูในคลิปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมนะครับแต่ละ skill เนี่ยสามารถมี skill 1 skill 2 skill 3นู่นนี่นั่นสามารถจัดใส่กันได้แล้วก็เลเวลเนี่ยนะครับสังเกตว่าเลเวลของไอเทมเนี่ยมีเลเวลแสดงว่าถ้าตัวละครเราเลเวลไม่25ก็อาจจะไม่สามารถใส่ไอเทมนั้นๆได้หรือเปล่าประมาณนี้นะตามการ์ตูนนั่นแหละเลเวลไอเทมตามนี้ตามนี้ตามนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะก็เป็นเหมือนเดิมใช่ไหม เป็นเหมือนเดิม มีตัวนี้ก็เป็นกาชาเหมือนเดิมนะครับอันนี้เพิ่งประมาณ5ชั่วโมงเองนะครับ นี่อีกอ๋ออันนี้เป็นตัวของ gameplay ที่เขาเคยเปิดมาแล้วนะครับก็คือเป็นลงทะเบียนล่วงหน้านั่นแหละนะครับ อันนี้เป็นโอเค Persona 5คนละอันนะครับ อันนี้เป็น Solo Leveling ตัวนี้นะครับของแท้นะครับบอกมาด้วยว่าตัวเกมดาวน์โหลดกี่กิก 4.1 กิก อันนี้คือ gameplay อีกแบบหนึ่งนะครับน่าจะเล่นในมือถือนะรูปแบบนี้นะครับสังเกตมีเลือดเหมือนกันนะ เนี่ยมีเลือดมีอนาล็อกในการใช้มือในการหมุนใช่ไหมแล้วก็สังเกตตัวเนี้ยนะครับจะไม่มีปุ่มWASD เนี่ยไม่มีแสดงว่าอันนี้คือในมือถือนะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นโหมดเล่นในมือถือซึ่งภาพในมือถือก็สวยนะเอาจริงไม่ได้แย่เลยแต่มือถือคุณจะเล่นได้ไหมแค่นั้นเองนะครับต่อมามีอีกครับ นี่ต่อสู้เพิ่มเติมนะครับ แป๊บหนึ่งอ๋อได้แค่720นะครับภาพเนี่ยประมาณนี้นะอันนี้เป็นการเล่นแบบใช้ SungJinwoo เล่นนะครับแล้วก็มีตัวละครอื่นๆนะครับเพิ่มเติมมาอีก3ตัวละครนะ แล้วก็เล่นเป็นในส่วนตัวของใช้อนาล็อกเล่นเนาะนะเหมือนใน PlayStation แสดงว่าเราสามารถเล่นใน PC โดยใช้อนาล็อกที่เป็นตัวของไอ้พวกเนี้ยได้พวก Xbox พวกอะไรอย่างเงี้ยในการเล่นได้แน่เลยผมคิดว่านะ น่าจะประมาณนั้นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ gameplay อีก gameplay หนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็ตัวนี้โอเค อันนี้ก็โอเคดูแล้วนะครับ อันนี้เป็นการ spoil ในส่วนตัวของการที่แบบว่าไอตัวงานเกมของเขาใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้อันนี้แหละที่ผมเคยบอกไปเนาะว่ามันจะมี เดือนนะครับ เดือน 6 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับลงทะเบียนล่วงหน้า 19 มีนานะแล้วก็ตัวนี้ก็คือวันที่ 21 มีนาเนี่ยไทยกับแคนาดาเปิดให้เล่นจริงนะครับ แล้วก็เดือน 5 ก็คือเดือนพฤษภาเนี่ยตัวเปิดตัวอย่างเป็นทางการทั่วโลกนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวของดาวน์โหลดกี่กิกใช่ไหมแล้วก็มันจะมีอีก ข้อมูลหลุดหนึ่งนะ ที่มันจะเป็นในส่วนตัวของอันนี้เป็นโอ้โหแอนิเมชัน เฮ้ย อย่างเท่นะครับ มันจะมีข้อมูลหลุดข้อมูลหนึ่งที่เป็นแพ็กเกจเติมเงิน เดี๋ยวผมให้ดูแอนิเมชันก่อนแล้วกันSolo Leveling Arise นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ไปดูอีกอันนึงที่มัน ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ 10 โมงนะ 10 โมงของวันที่ 19 อีกอันนึง ของแท้ครับแพ็กเกจเติมเงิน <laughs> หลุดยันแพ็กเกจเติมเงินกูเหลือเชื่อนะครับ คือแบบสุดเกินนะครับ ราคาก็มีบอกด้วยนะ นะครับแบบโอ้กูเหลือเชื่อครับ หลุดแบบหลุดอย่างเวอร์อ่ะ หลุดแม่งยันแพ็กเกจเติมเงิน คือคนที่เขาแกะโค้ดนี่ก็เวอร์จริงๆนะ อย่างเช่นแบบ Black Clover อย่างเงี้ย ก็คือสามารถแกะโค้ดยันแบบแพ็กเกจเติมเงินได้เหมือนกันนะฮะ คือแบบสุดจริงนะครับ นะแพ็กเกจนะอันนี้แพ็กเกจเติมเงินใช่ไหม อันนี้คืออะไร โอเค มีการถ่ายทอดสดในตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็มีอีกไหม เดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้ก็คือ spoil Hunter x Hunter ใน Jump Assemble ใช่ไหมครับ อันนี้ อ๋อ Persona 5 โอเค น่าจะหมดประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย สังเกตในปัจจุบันเนี่ย คือถ้าเอาข้อมูลเนี่ยนะครับ โอ้โห สุดๆเลยนะครับ เต็ม 10 ให้100อ่ะ ข้อมูลหลุดคือมึงหลุดมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ดูแล้วอ่ะ อย่างที่บอกตัวเกมอ่ะ หลักๆเลย ผมคิดว่าสามารถฟาร์มไอเทมได้เฉพาะชุดเกราะใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นถุงมือรองเท้า หมวก หรือว่าเสื้อเกราะใช่ไหม แล้วก็ตัวละครเปิดกาชา ไอเทมเปิดกาชานะครับ ประมาณนี้อาจจะมีตีบวกด้วย แล้วก็เปิดกาชาตัวละครเนี่ยการันตีที่ 80 ครั้ง แล้วก็อย่างที่บอกครับ มีการอัปเกรดดาวอุปกรณ์ SungJinwoo ไม่สามารถอัปเกรดดาวได้ก็จริง แต่แม่งอาวุธของ SungJinwoo อัพดาวได้ ตัวละคร Hunter นะครับสามารถอัปเกรดดาวได้ สูงสุด 5 ดาว ไอเทมสามารถอัปเกรดได้ 5 ดาว สังเกตตัวเนี้ย เป็นตัวละครนะครับ rank SSR ใช่ไหมเป็นธาตุลม แต่ว่าเขาใช้ไอเทมที่เป็นระดับ R ที่เป็นไร้ธาตุอัพเต็ม 5 ดาว แสดงว่าถ้าเราอยากเล่นเป็นสายฟรี ถ้าเขาแจกกาชามาเราอาจจะเล่นแค่ไอเทมระดับ rank R แบบนี้หรือเปล่า ประมาณนี้มันอาจจะต้องเล่นเป็นสายฟรีอ่ะคือผมอาจจะอยากลองทดลองสายฟรีดูก่อนนะ แล้วเติมเงินอ่ะเราค่อยพิจารณาเติมเงินอีกทีนึง เหมือนกับ One Punch Man อ่ะถ้ามันไม่มันเราก็พออะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ dungeon อ่ะคือมันมีเยอะมากเว้ย มีหลาย dungeon มี dungeon ฟาร์มอุปกรณ์อย่างที่บอกอ่ะ ผมคิดว่าการตีบวกอุปกรณ์อ่ะสุดๆ คือแม่งคืออาวุธว่ามึงจะตีแตกได้แค่ไหนอ่ะ นะครับ เพราะอย่างที่บอกไปคือมันจะมีแบบว่าไอตัวอาวุธที่มันเหมือนกับแบบสามารถตีได้สูงสุด 11 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปมึงตีบวกไปดิแต่ก็นับไปอ่ะเหลือ 10/11 อะไรอย่างเงี้ย ถ้าตีติดก็ไม่ลดอะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไปนะครับ มีแหวนมีอะไรด้วยแสดงว่าเราต้องใส่ไอเทมได้เยอะกว่านี้ สังเกตว่าตัวละครที่เราเห็นเนี่ยเขาใส่แค่อาวุธใช่ไหม แต่หลักๆเลยเนี่ยมันมี dungeon ที่ฟาร์มอุปกรณ์ที่เป็นเซต costume ที่เป็นส่วนแบบป้องกันทั้งหมดใช่ไหมแล้วก็เราเห็นแหวนไปแล้วใช่ไหมแต่เรายังไม่เห็นการใส่ไอเทมที่เป็นพวกชุดสวมใส่นะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอเทมที่เป็นเซตสวมใส่เนี่ยเรายังไม่เห็นใส่นะครับแต่อย่างที่บอกมันจะมีตรงนี้เห็นไหมใส่ให้ตัวละคร hunter ตัวนี้ใส่ให้ตัวละคร hunter ตัวนี้เห็นไหมก็จะบวก status ไปก็ว่ากันไป แล้วก็ status ของไอเทมเป็นเซตด้วย ใส่ครบ2เซตก็ได้ status ใส่ครบ4เซตก็เป็น status อะไรประมาณนี้นะ ถามว่า Pay to win ไหมเนี่ยเรายังตัดสินไม่ได้หรอกครับ จนกว่าเราจะได้เล่นอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะประมาณนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นข้อมูลหลุดเนี่ยผมคิดว่า เนี่ยนะครับ คุณคาคุเนี่ยคือที่สุดของความเร็วแล้วนะครับ คือมาปลดล็อกมาทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เกมเปิดแม่งก็แบบได้รู้เองแหละ แต่ว่าเผื่อใครอยากรู้เนี่ยนะครับตัวเกมก็คือเปิดมาหมดแล้วนั่นเองนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าลองดูแล้วกันว่ากาชาจะเกลือหรือเปล่าอยากรู้ rate เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะแต่ว่ารู้ว่าการันตีที่ 80 ครั้งเนี่ยก็ เป็น rate ที่ปกติของเกมพวกนี้แล้วกัน แต่ว่าบางเกมก็การันตีที่ 60 80 90 บ้างก็ว่ากันไปนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาลองดูว่ามันเกลือหรือเปล่าแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะประมาณนี้แล้วกันข้อมูลหลุดทั้งหมดนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ใครอยากติดตามก็มาติดตามช่องของคุณคาคุที่ Twitter ได้แล้วกันเนาะก็คาคุ Black Clover Mobile นั่นเองเนาะก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ